อ่ะสบายดีพี่น้อง ภายในประเทศและอยู่ต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็น่ากสิมา สานต่องานหลังคาเด้อพี่น้องเด้องาน มันยังหัวอยู่พี่น้อง ก็น่ากสิเอาเทป เทป ตัวเขาซื้อมันเลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เขาสิ เขาสิโฆษณาขายแต่มันแพงแต่เราไปซื้อในห้างโดยตรงแล้วมันสิ ลดลื่นกันเป็นสองสามเท่าพี่น้องเอ้ยจากเราเคยซื้อแสนห้า ทางอันเนาะทางออนไลน์เขาขายทางออนไลน์ แต่ไปซื้อทางห้างปัญหาสิบพันกีบพี่น้องเอ้ย แต่ ถือก่อนกันนะพี่น้องเนาะ หาสิบพันก่อน อุปกรณ์เขาก็มีอยู่นะพี่น้องเอ้ย มีตัด ไปยาบางเทื่อเนาะ เมียอยู่กำอยู่หยังก็ย้านฝนหัวใส่เนาะพี่น้องเขาต้อง เฮ็ดตอนฝนยังบ่ทันตกนะพี่น้องเอ้ย ว่ามันเขาก็บ่แน่นอนเนาะฝนซุมื้อนี้ยามหน้าฝนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มัน มันตกตลอดเนาะพี่น้องเนาะมาเราก็สิมาขึ้นเลยพี่น้อง ขึ้นก็ขึ้นทางนี้ละ สิไปยา ขึ้นทางนี้เลยพี่น้องเอ้ย ยาหลังคาน่ะ นี่เลยพี่น้องหลังคามื้อนั้นก็จะคูยาแล้วมันหัว เพราะหลังคานี่ มันยาวมาแต่พุ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันไหลลงมาเวลาฝนตกแห้งๆแล้วมันสิไหลท่วมเบิดร่อนน้อยพี่น้องเอ้ยมันสิท่วมหลังคาน้อยเฮ็ดให้ น้ำมันท่วมร่อนแล้วมันเฮ็ดให้หัวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหลังคาก็ตอกดีอยู่บ่ได้หัวจะคู่พี่น้องเอ้ย แต่มันหัว มันซึมไถตาม ร่องพี่น้องมันท่วมร่อนเลย หนึ่งมาหลังคาเฮาก็มัน มันบ่สั้นนะมัน มันอยากเพียงหลังคานะ เอามาเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง แดดแดด แกะพี่น้อง เหนียวพี่น้อง แล้วก็บางสังล่ะ ไม่เหนียวถูกปะ มือสิออกบ่นี่ ถุงมือก็บ่มี อืมเดี๋ยวพี่น้อง โอ้แบบนี้เนาะ อืมแบบนี้พี่น้อง วางนี่แล้วมันหัวแห้งนะ หัวแห้งๆพี่น้อง ขัดหัวอีก จักหน้าแล้วพี่น้อง ปิดไปเลยปิดตับ อืมพี่น้องเอ้ย พุ่นแหละติดมาได้หลายเติบพี่น้อง ย่านอยู่นั่นแหละ คอยแตะไป ติดมือ เหนียวกับแบบคือเหนียวแบบคือหมักฝรั่งพี่น้อง หมักฝรั่งตัวมันถือความร้อน เคี้ยวหมักฝรั่ง มันสิเหนียวไป ภาษาลาวสิเอิ้นบังตังเนาะพี่น้องเนาะหรือขนมซิงโก
นั่งอยู่นะเขา เวลา ไปบ้านเองเนาะ เอามาล้างหัวพี่น้อง มันปวดพี่น้องเลย มาหนักครับ หัวมันแกง ตอนหัววัด มีร้านเดียวกันโอ้แก้วน้ำพี่น้อง เจ็บ ใส่น้ำพริก
อ่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกาน้า ตาอ้นเลยพี่น้องเด้อ ที่แต่เฮายาวมาแล้วสุดแล้วเลยพี่น้องเอ้ย แค่เฮาเบิ่งอาการผลมันตกบักไหนบักใดบัดนี้เฮาสิมาเนาะแล้วฮู้แล้วฮู้บัดเฮาสิมาขึ้นมันยาไอ้ตัวตัว ตัวมันหัวนะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังลาพี่ลาดอกไปบ๊ายบายพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า
เอาลงไปเลย
ถ้าเราติดไปติดไปน้องมันบ่หัวก็ติดกัน มีความหมายพี่น้องเนาะ
เออนั่นแหละ
โอ้ยเกือบ